สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง Jua Patihan
ได้พี่
โอ้
เอ้ย ออกไปดิ
ว้า
เกมแคนเกมวีเอสมิสไซยา
มาเข้าสู
ไก่ส้ม
่
ไก่ส้มไก่ส้ม
มันกลับมาแล้ว
นี่
ลิลิใครเนี่ย
ไก่ส้มไก่
มันต้องนี่มันต้องอย่างนี้น้องเอาเอาต้องอย่างนี้
ว้าอะอะ
ไก่ส้มจะวินครับผม
อุ้ย
อ่ะ ไปเลย อ่ะไก่เนี่ยไก่
และและไก่ส้มจะวินเออ
อันนี้ลูกเจี๊ยบ
อันนั้นลูกเจี๊ยบมาคนละชั้นกัน
โอ
เอ้ย้
อุ้ย
ย
มาคนละชั้นกันผมไก่ส้มแล้ว
อ่าเริ่มมาก่อนเริ่มก่อนเอาเลย
เอามาก่อนแล้วมาก่อนเจ็ดเจหก
หก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันหกด้วย
ขอเลโอตาหนึ่งได้มา
ได้เจ็ดไม่กูกีอ่า
โหเราคนละชั้น
นั่น
มาคนละชั้นจริงๆด้วย
จริงๆว่ะ
เทิร์นจัว
ว่ะ
ลูกชิ้นวินแล้วมั้งฮะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
ไอ้ลูกชิ้น โอ้ my god
โอ้โห
ตรงนี้นะนี่หิวนะ
ได้เลย
ร้ายเป็น
ไรจัว
แผ่นบอร์ด
ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่มืดมาก
แผ่นอยู่ไหน
เฮ้ย แล้ว แล้วคลิปคุณอยู่ไหนเนี่ย
เอา เอาแผ่นกิฟโอ้
โอ
โอ้
ยไม่เป็นทางการเลยว่ะ
ไม่ professional เลย
ตัดครับตัดครับตอนนี้
คุณจะทำตัวเหมือนคุณเบสไม่ได้ที่
ตัดใช่ไหมตอนนี้เริ่มตัดนะ
เออ
เอาที่เอาฟอนต์มาเป็นควิกชิวอะ
ตัดเลยนะ
ไอ้ที่ผม
ยังไงก็ไม่เห็นอยู่แล้ว ผู้ชัว
ไม่ตัด เห็นหมดอ่ะเขาไม่ตัดหรอกเขาไม่ตัดหรอก
อ้าวไม่ตัดด้วย
ก้าเดี๋ยวพี่ขอคลิปเนโอคลิปหนึ่งเลย
เออ จัดไปพี่
พี่คิดถึงมันมากเลย
อ่ะพันเลยพันเลยพันเลย
ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้ไม่ให้คุณต้อง
ได้ครับพี่สำหรับพี่เลย for for you
คุณต้องไปใส่สลีปมา
ไม่ต้องใส่หรอก
โทโกห้านะ
ไม่ต้องใส่หรอกคุณแค่นี้แหละ
ใช่ไป
มันไปแล้วอ่ะ
คุณอยากเล่นคุณก็อันนี้เลย
ไปซื้อมา
เฮ้ย
ไปพันที่เทค
แปดพันฮีทเช็คโอ้มิดเลย
แอลผ่าน
ก็เทิร์นจูไร
มันมียิงนี่หรอ
โอ้ย
เราดีจัด
เรดเอา
อีคอสั่งให้ปีต้อง
คาเตอร์ดับโต
สิบสี่แวน
หมดยังอ่ะ
โอโนกาโต
ไม่เจอ
เขาใส่เด็กหนึ่งอะ
จิ
พันเลย
ใส่สองใบด้วยประหยัดจัดไม่ทำเด็กเพื่อนผม
จะไว้เป็นไร
นี่นะ
ไม่รีบไม่รีบ
ดูเร็วเป็นใคร
โอ้ยนักเตะเซลลิงยี่
อ้าวเขาไม่ใส่ใบนี้หรอ
หมื่นแปด บาย
โอ้ไม่นะ
เขาเขาจะเล็ก
โอ้ แม่สาวน้อย
เขาเหมือนเขาแบ่งกัน
ฮิเทคหมื่นแปด
กระจายกัน
เอาเลย
เชคคือ
เกรดสอง
ไม่ไม่เขาไม่ค่อยได้เล่นเลย
ฮิตล็อก จั่วจบเทิร์นปลดล็อก ถูกปลดล็อก จั่ว
โอ้โห
ตัวหนึ่ง
เฟี้ยวฟ้าวมากครับ
ไรเป็นมาการเรต้า
เชี่ยมือยังไม่ตกว่ะมือยังไม่ตก
ชื่อมากะลองคุง
มือยังไม่ตก
เฮ้ย
เอ็กเซลทู
Excel 2
เฮ้ย Excel สีฟ้าซื้อจากไหนครับเนี่ย
ห้างสรรพสินค้า
Excel คุณน่าจะแปลกๆนะ
Excel โทนาคุ้นคุ้น
รัฐบาลหนึ่ง
Excel บวกสองคี
อืม
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อภิมหากรรม Excel เลยนะ Excel สองทีนะ
อืมมีอะไรเอ่ยโอ้ยอย่าคิดนานพี่เดี๋ยวคิดมันยืด
หลับไปแล้วตอนเนี้ย
โอ้หลับแล้ว
เครื่องชัตดาวน์
อ่ะ ทิ้งฟอนต์ทิกเกอร์ทำอะไรก่อนอ่ะ
อ้าว
เอา
อ้าว เพิ่ม เพิ่มกิฟต์ไง
ค้นหาก่อน ค้นหาก่อนไม่ค่อยดี
ค้นหาอะไรก็ได้เหรอ
ไม่มัง
ไม่มันค้นหามังอโพไลท์กับไอสักอย่างนึงแหละ
กับคีเม
ไอ้พวกพระ
กับอีเมลพวกพระ
เออพวกพวกมีศาสนาของเขาอ่ะ
นะ
เออ
อ๋อ
คุณมีศาสนาพวกข้าง
ใส่สบงแล้วทรงพลัง
แล้วก็ถ้าถ้า Excel มีสองใบหรือต่ำกว่า
เออ
นี่เลย
อืมอันนี้มา
ชัวร์
Excel 2
เป็นโปรเทคเลยเว้ยไอ้เหี้ยนึกว่าไฮแลนเดอร์ นี่มันไฮแลนเดอร์นี่วะ
โอ้ย สีเขียวก็มีว่ะ Excel สีเขียวก็มี
มาครบเลยครับตอนนี้
หลากสี
เอ สีเหลืองจริง ๆ ก็ไม่มีนะ
โอ้
ไม่มี
อื้อหือ
เออ
อะไรไม่รู้กูไม่รู้จักสักตัว
อืม
ตัวอะไรครับเนี่ย
ไม่ ผมก็ไม่รู้จักสักตัวเหมือนกัน
งั้นผมขอแทนมันเป็นแม่สาวนักสู้
โห
โอ้โห ไอ้สัส
กับไอ้หนุ่มผมบ๊อบ
โอ้ย ไอ้หนุ่ม
แบทเทิลเลยสิบเจ็ดแวนการ์ด
ไปเลยมาการอง
ไอ้หนุ่มเอ้ยสามหมื่นสองได้
จั่ว
มาการเรต้า
มาการองครับ ไปเลยแม่ไอ้แม่สาว แม่สาวนักสู้
สิบสี่เดี๋ยวดูก่อนนะใช้
มันบอกว่าเมื่ออะไรฮิตนะ เมื่อมันฮิตใช่ไหม
เมื่อมันที
มันฮิตมันทำอะไรได้นะพอเสร็จโอ้โหอ๋อ
โอ้ my god
อ่ะสิบสี่แวน
จุบ คิ
อุ้ย ไอ้หนุ่มผมบ๊อบตีไม่เข้าเลยเหรอ
ตีกินเลีย บวกห้าพันยี่สิบสอง
โอ้โหเข้าเลยไอ้หนุ่มผมบ๊อบสุดยอด
แมว
ผ่านเลย
เฮือ
นี่นี่ไม่มีเอกเลยเหรอ
ไม่มีอะไรละ
ไม่มี
มันจบเทิร์นละ
ขอดูหน่อย
มันจบแล้ว
ไรเป็นไก่ส้ม
มาแล้วหนึ่งศพ
อี
วัตถุ
หลุดผ่าน
แย่หน่อยนะครับ
ไม่เหลืออะไรเลย
เนี่ยไม่เหลือจริงเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ผมก็เหลืออยู่นะ
เรากะไม่ทำอะไรแล้วหนึ่งใบมันล็อกเฮ้ย นักเตะแข้งสายฟ้า
ไม่หนี
เฮ้ย เซลลิยี่ต้องอีกตัว
เฮ้ยหมื่นแวนตีจบบาส
อันนี้นักเตะแข้งสายฟ้า
ล็อก
อืมตีไม่เข้าด้วย
จั่วหมื่นแปด
เข้าแล้ว
อืม มือสแตนพัน
ใช่แล้วมือสเปช
กาด
ตีจบบาส
โอ้ skill ของนักเตะแข้งสายฟ้ามันช่างโหดเหี้ยมโหดร้ายซะเหลือเกิน
ล็อก จั่ว สองหนึ่งเทคเมื่อตีปลดล็อก
โห
เข้าเล
เฮ้ย
ย
เฮียแมกกาทอน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อันนี้วางพลังไปเท่าไหร่นะ
โคงเคงโคงเคง
เข้าเลย
เออ
ดอ
โอ้ย
พลังลง
แมกกาทอนทางนี้
นั่นเช็ค ดอพ
โอ้โ
อุ้ย
ลังลงข้างนี้
ห
เปิดโปร
ไม่เจอ
มันไม่ใช่แหละพี่ตาคง
ไม่ใช่แล้วเรียงกองไหมเนี่ยเราอะ
ฮิต ล็อก จั่ว
มือเท่าไหร่น่ะ
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสามหกเก้าสิบเอ็ด
อืม สิบ สิบเอ็ดโอ้โห คุณมีกล้ามปูไหมเด็กเนี้ย
อืม ปล่อยห้าแดมรอพลังจู
ล็อกจิ้มพลังข้าง
เฮ้ย
นิวฮิวได้พลัง
เอ้ย
โห
แวน
หมูจัด
โมจัด
สามหมื่นหกหมื่นหกอันนี้หกแปดหกแปดหกแปดเจ็ดแปด
ปล่อยเลย ที่พลัง
นี่
จบเทิร์นปลดล็อก
ปล่อยโอเค
ปลดล็อกปลดล็อก
สกิลถูกปลดล็อกจั่ว
ปล่อย
จั่ว
สแตนแอนดอร์
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องทำตามกฎแมกกาทอนมันต้องล็อกและจั่ว
เฮ้ย
ลองล็อกจั่ว
เออมันต้องล็อก
ไร
สวยจัด
แล้วปลดมา
ตัวไลท์
อุ้ย นี่มันชื่ออะไรนะ
XL2 สวย
sniper
ไนเปอร์
Snapper นะ Snapper
sniper sniper
ก็ไม่ก็โล
Snapper
มันควรจะเป็น sniper
โปรโม
โปรโมทเรื่องเรือน
เออ
เหรียญ
ตกทิกให้ดูหน่อยครับ ไก่ส้มคุง
ขอครับ
อ๋อถ้าจะขนาดนี้ก็คงไม่ตกให้แล้วครับ
ขอครับฮิว
เฮ้ย เอลโม
รัฐบาลหนึ่งฮิวกลับใต้กอง
เฮ้ย
เอลโม
ตกทิกขึ้นมานี่ก
โอู้ย กูไม่รู้จักสักตัว
เกือบแล้ว
กูรู้จักเอลโมอยู่ตัวเดียวเนี่ย
คุณยังไม่รู้จักตัวนี้อีกเหรอเนี่ย
เออรู้รู้รู้ของแพงสมัยก่อน
เออ ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะของแพงเนี่ย
เมื่อก่อนเพลง
ของโคตรแพง
ต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ ของแพง
ตอนนี้รีมาแค่ว่าเล่น
เลสตัวเอง เก็บหนึ่งใบเข้าโซ่คิวตัวนี้มาถูกเก็บเคาน์เตอร์บันหนึ่ง
อุ้ย
วิ่งตะวันมา บวก
บวกห้า
อู้
ห้าพัน
พัน
โอ้ย
เจ้า
เป็นตาจอส
มีอะไรหมดแล้วมั้ง
ตกคลิปเนี่ยแล้วก็ที่
โอ้โห
อืมบางเล็บนี่เงียบไปดิประเด็นนะ
ไม่ใช่เงียวแล้ว เก็บเด็กเลย
ลงครับสกิลโซบันหนึ่งพอแพนโทเค็นหนึ่งใบแพนบวกสามพันแบทเทิลเลย
อืม
สิบสามแวนการ์ด
ว่ายังไงนะเดี๋ยวฉันตกทิกให้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอห้าพัน โอเคขอห้า
เก้าสิบสามสี่แปดแปด
โหไก่ฟ้าหวั่นไหว
สิบสี่แวนการ์ด
อุ้ยเอ้ย
สิบสามแวนการ์ด
โอ้ทีนี้ทีละหน่อยทีละน้อยอ่ะ
แม่งตอด
อ่ะ ยี่สิบสองแวนการ์ดฮิตเทคจริง
เราตายได้เลยนะ
ไม่เหลืออะไรครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดใบ
โอ้โห
โอ้โห
ขอกาดสองใบได้ไหมล่ะ บาโซสิบเจ็ดขอกาดสองใบ
สิบเจ็ดขอสอง
ตีแมกกาทอนได้ไหม
ตีทำไมอ่ะ
ไม่เข้าอ่ะไม่สามหมื่นอ่ะ
ยืนตั้ง ยืนตั้งสามหมื่น
อืม
อย่าให้ฉันรอดไปได้นะแก
ขอคิกโซหน่อย
เอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไม่รู้หรอกดูไปก่อน
พอจำได้อยู่
โชว์ไปงั้นแหละ
ก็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 ไม่ตกติ๊กอ่ะโอ้โห
อ่าปล่อยไปชุบ
โอ้โห นี่แหละฮิวทิกเกอร์
ลาฟันดี
พอยืนคนนี้ก็
ยี่สิบแวนการ์ดสกิลเคาน์เตอร์บันหนึ่งเอามือสองใบยัดโซ
ไม่นะ โดนสแนปเปอร์คุง
อันนี้กดไปแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ เอลโม
อ่ะ เข้าโซ เปิด Accel
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
ขอสองใบ
พอไม่เกินสอง
ก็เราไม่คอไง เราเถื่อน
เขาจะปั่นเล่นเหรอ
ใช่แล้ว
ยี่สิบสกิล
เขาจะเสกโทเค็นมา
โซบัสสอง พอแพนสองใบ
ไม่นะ ไอ้หนุ่มผมบ๊อบ
มือแตกแล้ววะ
บวกสามพันโทเค็น
บวกบวกหกพันจากเธอเทคแวน
โอ้โห
บวกหกพัน
โอ้โหย
บวกพันบวกพันบวกสามพันจะอยู่ที่ยี่สิบแวนการ์ด
เฮ้ย
ปัดดิน้อง อ่า
มือสามใบ
เท่าไหร่
เอ่อ สิบสิบเก้า
ขอทีละหมื่นขอทีละห้าพันนะงั้นแหละ
ห้าพันหนึ่งเก้า
ไม่กลัว
สิบเก้า
เก้า
อ่ะทำไม
ไม่นะ
สิบเก้าหมดเลย
มันเออเออสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าหมดเลย
ไก่ฟ้าหวั่นไหว
เก้าเรเหรอ
เรียนเลย
มาละหมื่น
ไปแล้วหมด
ไก่ไก่ฟ้าหวั่นไหว
อืม
หมื่นพอดี อืม
ยังไงกันซิ
สองไลท์
เฮ้ย
ไม่เจอ
โอ้โหบอด
โอ้โห บอดอีกบอดทั้งเกมเลย
โอ้ถ้าฟอนต์นี่ตายห่าไปแล้ว
เอออ่ะ ตีแวนเลยสิบเก้า
โอ้โหเฮียเออตกความทีกรีดเลยว่ะเฮียสองเก้า
เออ
โคตรพ่อโคตรแม่พลัง
อืม
สิบเก้า
โอ้โหตีมือแตกจริงว่ะ
อืม
สิบเก้า
อะไรหล่นอ่ะ
อืม
ให้อะไร
ให้พีจีทิ้งที่สาม
อ๋อ
หมด
สิบเกา
หม้ดต
อืม
โอ้โห
ูด
จากมือจากมือเท่าไหร่นะ
ผ่าน turn
อะ
จากมือเท่าไหร่นะ
แตนดอ
จากมือสิบสิบสามมั้งสิบสามสิบสอง
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดอ๋อรวมมันนักหมัดมวยละ
สุดยอดนะครับวัยรุ่น
ไม่พอ การไม่พอ
ล็อก
สุดยอดแล้วครับวัยรุ่น
ล็อก
แก แกฆ่าฉันไม่ตายแกไม่รอดแน่
สามหมื่นแวนการ์ด
อีเราเป็นอะไรมั่งเมื่อกี้
ล็อก
โอ้โหพร้อมนี่
ฮิวพลัง
นิวไม่ได้
หิวไม่ได้ไม่นะ
จิ้มพลังข้างสี่หมื่น
หุย
ขอของหน่อยนะจ๊ะ
รับไม่ไหว
จี
จิตใจกำลังละลาย
ล็อกจิ้มหมื่นสามหมื่นหนึ่งกดกดให้ตัวนี้ก่อน ถูกกดตัวหนึ่งสกิลตัวนี้ถูกกดคาราบาส
กี่สามไปหุย
เปิด
โอ้
เมื่อกี้นี้แม่งสลับกันนะ
สามหนึ่ง
ตายนะตายกู
ใช่
หืมแรงอ่ะไหนเดียวมา
คีย์แวนพลังแวน
โอ้โห
โอ้โอ
คีย์แวนพลังข้าง
้
โอ
เฮือ้
ไดโมกับไดบอร์ด โอ้ my god
เออสุดยอด คนที่ชนะไปก็เป็นไก่ส้ม
เย
เย่คลิปชนะคลิปแรกของเขา
้
ไปเลยจบคลิป จบคลิป